ปวดคอบ่าไหล่เป็นมาเท่าไหร่นะ2 ปี
เริ่มจาก ใช่ น่าจะ2 ปีค่ะ2 ปีค่ะ
2 ปี ถูกไหม
ค่ะ2 ปี
ทำอะไรบ้าง
ก็
มันปวดยังไงมันปวดยังไงกันมันปวดยังไงอ่ะ
ฉีดยา ปวดคือปวดตึงปวดร้าวค่ะปวดตึงร้าวลงแขนค่ะ
ล้าว อืม
ปวดเยอะมากแบบนอนก็นอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นอนไม่หลับ
ใช่
เครียดไหม
เครียดมาก
เครียดมาก
เครียดมากเลย
แล้วไงต่อฮะรักษาไงครับ
ก็ไปโรงพยาบาลค่ะไปโรงพยาบาลก็ไม่หายดีขึ้นเฉพาะแรกๆ
อืม อืม
แค่2-3 วัน4 วันประมาณนี้แล้วก็
อืม
เยอะกับปวดเยอะขึ้นมาอีกก็แล้วก็ไปกายภาพค่ะ
อืม อืม
น่าจะเกือบ2 ปีค่ะกายภาพ
อืมทำไมขยันจังครับ
ก็อยากหายแหละค่ะ <laughs> ความปวด <laughs> มันทำให้เรา เห็นตรงไหนเขาว่าดีก็ไป
2 ปีทำแล้วมันดีขึ้นไหมครับ
มันก็ดีขึ้นแต่ช่วงแรกค่ะ
อืม
แค่เอาง่ายๆคือไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำค่ะ
อืม
ใช่ ตอนแรกก็มีกายภาพคือ2 ที่ค่ะ ที่แรกคือราคาแบบ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเครื่องมือเขาแบบยิงมาใส่แบบปัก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 
อ่า
แบบสะเทือนไปทั้งล่างอะค่ะก็ไม่ดีขึ้นเลยไปอยู่ประมาณ5
อ่าฮะ ไม่ดีขึ้นเลย
ครั้งได้ค่ะ
ไม่ดีขึ้นเลยไปทั้ง5 ครั้งนะฮะ
ค่ะใช่ก็เขาบอกว่าต้องใช้เวลานะแล้วเขาก็ให้ท่ากายภาพมาสารพัดก็ทำมันก็อยู่เหมือนเดิม
อ่า
ก็มาเจออีกคลินิกนึง
อ่า
คลินิกกายภาพอีกคลินิกนึง
อันนี้คือทำไปเป็นปีป่ะนั้น
ก็ ใช่
เกือบเป็นปีอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นปีเหมือนกัน
ใช่ อันนั้นคือประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ใช่ไอคลินิกที่2น่าจะเกือบ2 ปี ปีกว่า <laughs> 2 รอบอะซื้อคอร์ส2คอร์สนะคะ
อ่า อ่า
ก็ ทำก็
คอร์สละเท่าไหร่
คอร์สแรก55,000
อ่า
คอร์สที่2 38,000
อ่า
ค่ะเนี่ยได้20 ครั้ง
ก็เกือบแสนอ่าฮะ
ใช่ <laughs> ก็ดีเฉพาะช่วงแรก
แล้วอาการปวดมันมากขึ้นไหมครับที่หลังๆเริ่มหลังๆเริ่มปวด
ค่ะ มันก็มี
เริ่มเยอะ
มากมีทั้งมากขึ้น
อืม
ค่ะช่วงแรกๆก็เหมือนจะน้อยลงพอหลังๆก็เหมือนจะมากขึ้นก็มีปวดบางทีขึ้นหัวเลยก็มีค่ะ
อืมอืมเครียดไหม
ใช่ เครียดมาก
ขนาดไหน
โอ้โหแบบก็ขนาดแบบนอนไม่หลับแบบกังวลนะคะคุณหมอ
อ่า
กังวลแบบทำไมมันไม่หายทำไมกูจะทำยังไงดีอะไรถึงขั้นนั้นนะคะว่าต้องไปรักษายังไงถึงจะหาย
อืม
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาหาหมออ่ะ
เจอหมอใน TikTok ค่ะ
ครับ
เลื่อน TikTok เจอ แล้วก็เจออยู่หลายเดือนค่ะก็พยายามดูไลฟ์สดใช่
เห็นอยู่นานละ เห็นอยู่นานละอืม
ดูก็เอ๊ะตัดสินใจทักไลน์ก่อน พอทักไลน์ปุ๊บ เห็นว่ามียาให้สั่งยาแก้ปวดก็ลองสั่งยา
อืม
ครั้งแรกอาทิตย์หนึ่งก่อน
ปรากฏว่า
ก็ดีขึ้นค่ะทานยาก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เกือบ 100% แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ
อืม อืม ไม่น้อย อืมดีขึ้นทุกครั้งที่เราสั่งมาอืม
แล้วก็ใช่ใช่ดีขึ้นก็เลยรอบสองก็เลยสั่งอีก น่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ไม่แน่ใจค่ะพอรอบที่3สั่งเดือนหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะนั่นแหละแล้วก็มาตรวจเจอไทรอยด์ก็เลยหยุด
หยุดไป
ใช่หยุดก่อน
อ่ะทำไมถึงตัดสินใจมา รอบนี้
ปวดเยอะ
ปวดเยอะ
<laughs> ปวดเยอะไปกายภาพก็คือแบบมันจำนวนครั้งมันหมดแล้วค่ะก็เลยคือที่กะจะต่อค่ะกายภาพกะจะต่อคือในใจคิดแล้วว่า
อ่า ยังจะต่ออีกเหรอ
ยังไงยังไงใช่ยังไงก็สงสัยจะพึ่งกายภาพตลอดชีวิตคิดไว้แบบนั้นค่ะ
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า
ขยันอะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้ขยันค่ะมันจำเป็นค่ะคุณหมอแล้วพอดีแฟนเขาแบบ เฮ้ยไม่ได้ละทำไมอ่ะ ไม่หายอ่ะ เขาแบบตอนแรกเขานักกายภาพเขาบอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็หายเงี้ยค่ะแฟนเขาก็เหมือนเขาแบบเงินก็เงินเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเริ่มละเริ่มมีโมโห <laughs> เขาบอกว่าอะไรเนี่ยไม่หาย ไม่หายก็แบบเขาให้ซื้อคอร์สต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาแจ้งเขาเขาก็บอกว่าโอ้โห
เออ
เป็นปีแล้วนะไม่หายเป็นแสนแล้วนะ
อืม อืม
เขาก็เลยบอกงั้นมีทางอื่นไหม
อืม
ก็เลยบอกเขาว่า มีดูไว้อยู่ที่หนึ่งฝังเข็มกับคุณหมอซัน <laughs> ที่ก็เอาคลิปให้เขาดูเอา TikTok ให้เขาดูเขาก็เลยงั้นลองไปฝังเข็มดูไป
เออ
นี่แหละค่ะก็เลยได้มา
ตอนมาเชื่อไหม
คุณหมอเอาตรงๆเลยนะมันคือเรากายภาพมาเป็นปีมันก็ไม่หาย
เออ เออเออ เออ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 
มันก็จะถามว่าเชื่อไหมคือต้องลองจะถามว่าเชื่อไหม
อืม ตอบไปเลยว่าไม่เชื่อ
เพราะว่า
ขยันอะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้ขยันค่ะมันจำเป็นค่ะคุณหมอแล้วพอดีแฟนเขาแบบ เฮ้ยไม่ได้ละทำไมอ่ะ ไม่หายอ่ะ เขาแบบตอนแรกเขานักกายภาพเขาบอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็หายเงี้ยค่ะแฟนเขาก็เหมือนเขาแบบเงินก็เงินเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเริ่มละเริ่มมีโมโห <laughs> เขาบอกว่าอะไรเนี่ยไม่หาย ไม่หายก็ แบบเขาให้ซื้อคอร์สต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาแจ้งเขาเขาก็บอกว่าโอ้โห
เออ
เป็นปีแล้วนะไม่หายเป็นแสนแล้วนะ
อืม อืม
เขาก็เลยบอกงั้นมีทางอื่นไหม
อืม
ก็เลยบอกเขาว่า มีดูไว้อยู่ที่หนึ่งฝังเข็มกับคุณหมอซัน <laughs> ที่ก็เอาคลิปให้เขาดูเอา TikTok ให้เขาดูเขาก็เลยงั้นลองไปฝังเข็มดูไป
เออ
นี่แหละค่ะก็เลยได้มา
ตอนมาเชื่อไหม
คุณหมอเอาตรงๆเลยนะมันคือเรากายภาพมาเป็นปีมันก็ไม่หาย
เออ เออเออ เออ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 
มันก็จะถามว่าเชื่อไหมคือต้องลองจะถามว่าเชื่อไหม
อืม ตอบไปเลยว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ <laughs> ยังไงกูต้องลองสักครั้งว่ามันจะดีแบบที่ในคลิปไหมมีคนรีวิวไหมอันนี้คือเข้าไปดูตลอด
เออ เออ เออ
ว่าเห็นคนรีวิวเห็นมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่สมุทรปราการเหมือนกันที่เขาเดินไม่ได้มีอยู่เคสหนึ่งที่ไปเจอในรีวิวเขาบอกว่าเดินไม่ได้
ครับ อืมอืม อืม
พอมาฝังเข็มกับคุณหมอเขาเดินได้ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อืมอันเห็นขนาดนี้ยังไม่เชื่อ
ก็เลยมีความเชื่อมีความเชื่อมีความเชื่อเหมือนกัน
เออ
แต่ก็ <laughs> อย่างว่าเดี๋ยวมันก็ในใจลึกๆมันก็ไม่เชื่ออีกนั่นแหละ
เออถูกใช่เพราะมันรักษามาเยอะมากแล้วเออ
แค่ที่มานี่คือใช่ ใช่คือว่าที่มานี่คือลองดูปะ
เออ
ยังไงก็ต้องลอง
อืม เกือบให้กลับบ้านแล้ว
แต่ ก็แอบคิดนะว่าถ้าไปฝังเข็มแล้วไม่หายกูจะทำยังไงอะ
เออนั่นไงเห็นไหมนะเห็นไหมนะว่าเวลาเออคิดลงแต่คิดแบบนกาทีฟไงเออเห็นไหมคิดแบบคงไม่หายหรอกเออ
<laughs> คิดล่วงหน้า คิดล่วงหน้าค่ะ คิดล่วงหน้าแล้วค่ะ ค่ะ ใช่คิดล่วงหน้าเพราะเรารักษามาเยอะ
แล้วหมอบอกว่าอะไร จะมาทำไม
<laughs> ใช่ กลับไปบอกแฟนคุณหมอประเมินบอกว่า5 ครั้ง
เออ
ถ้าไม่หายนะ <laughs> ถ้าไม่หายนะเขาบอก
เออเออเออ อ่ะพอรักษาไปเป็นไงบ้างตอนนั้นอันครั้งแรกนะอ่ะเป็นไงบ้าง
ที่มาฝังเข็มนะคะ
อืมเราฟังเออ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นตั้งแต่ตอนทำได้พักหนึ่งก็เริ่มดีขึ้นพอเสร็จก็โล่งโล่งแบบอาการตึงกระทั่งตอนนี้ค่ะอาการตึงอะไรมันก็ไม่เยอะเหมือนช่วงนั้น
อืม เบาไปเยอะ อืม อืมแล้วมันไม่หล่นด้วยใช่ไหมมันดีขึ้นอย่างนี้เออ
แต่ถ้า ใช่ค่ะใช่ค่ะดีขึ้นค่ะแต่ถ้าเราใช้แขนเยอะๆมันก็จะมีอาการปวดก็
เชื่อยัง อ่า
เป็นก็พอเราใช้แขนเยอะก็เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าเทียบกับกายภาพมา2 ปีเป็นไงอ่ะแต่เทียบกันสองกายภาพ2ปี
ใช่ครับใช่ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะถ้ากายภาพนะป่านนี้คือไอ้นี่ไปละ
ปวดแล้ว
ปวดแบบตึงแบบทรมานตุบๆแล้วค่ะใช่จะตึงเยอะแล้วพอเรากดไปเนี่ยมันจะโอ้โหเป็นก้อนแข็งก็จะปวด
อืม อืม
แต่อันเนี้ยคือน้อย
ดีใจไหม
ดีใจมาก
เชื่อยัง
<laughs> เชื่อค่ะ <laughs> เชื่อแล้วค่ะ
ตกลง หมอจ้างรีวิวไหม
<laughs> ไม่ต้องจ้างก็รีวิวค่ะคุณหมอ <laughs> ไม่ต้องจ้างค่ะ
อยาก อยากฝากอะไรบุคคลที่ปวดแล้วเหมือนอย่างนี้บ้างอ่ะ
ให้มาลองค่ะให้มาลองเลยค่ะถ้าใครปวดเยอะๆมาลองเลยค่ะ ดีจริงๆ <laughs> บอกคุณหมอไม่ต้องจ้างรีวิวค่ะรีวิวให้เลยค่ะ